อยากดูข่าวบันเทิงแซ่บๆ กดติดตามได้ที่ช่อง YouTube ช่องวันบันเทิงครับ
ถือว่าเป็นน้องชายคนคนแรกของบ้านเลยค่ะที่บวชค่ะนิ่งขึ้นเขาบอกว่าแบบอยากอยู่ต่ออยากไปวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะใช่
ที่บวชเลย อ๋อ ตอนแรกแผนเขาจะบวชกี่วันฮะตอนแรก
จริงๆตามหลักของทางวัดแล้วสิบห้าวันแต่ก็อยู่ต่อค่ะ
อืม มีข่าวมาว่าพี่แมทกับพี่ส่งเขาจะแต่งแต่งงานกัน แต่ฟ้าแลบ
ไม่ จริงเหรอ
อืม
ไม่ทราบเลยจริงๆ
ได้ได้ค่ะล่าสุดน้องมอสบวช
บวชเออค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะ
เอ่อ เทศนายังไงบ้างคะ
ดีค่ะถือว่าเป็นน้องชายคนคนแรกของบ้านเลยค่ะที่บวชค่ะก็
อืม ที่บวชเลย
ปลาบปลื้มใจแล้วก็
อืม
หลังจากที่น้องบวชน้องได้เข้าถึงพระธรรมก็แบบ
เหรอ
ได้มาเทศนาเรากันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ถือโอกาสเทศนาพี่ๆเลย
<laughs> รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยแบบว่าพอเหมือนเขาได้เข้าถึงธรรมะจริงๆอะค่ะ
อืม
คือมีหลายเรื่องหลายอย่างที่เอ่อเรายังเข้าใจกันผิดในเรื่องของศาสนา
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาสอนบอกได้เลยเพราะเขาเรียนมาจากท่านสมเด็จคือน้องมิ้นบวชกับเอ่ออยู่ในคณะสมเด็จพระวรรณรัตน์พอดี
เออ อ๋อ อ่าฮะ อ่า
เออน้องก็ได้คำสอนมาจากท่านโดยตรง
อืม
ก็เอามาบอกต่อมินก็เออคิดว่าเป็นแบบเรื่องราวดีๆก็เลยทำขึ้นมาเป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวจะลงในช่องของมินเอ็มเอ็ม
YouTube ของเรา
Story เพราะว่าคิดว่าเออเป็นเรื่องที่แบบ เรายังไม่เคยรู้กันมาก่อนหรือเราก็ปฏิบัติกันผิดไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความเชื่อหลายๆอย่าง
เออ เออ อืม
นิ่งขึ้นเขาบอกว่าแบบอยากอยู่ต่ออยากไปวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะใช
อ่า ตอน่แรกแผนเขาจะบวชกี่วันฮะตอนแรก
จริงๆตามหลักของทางวัดแล้วสิบห้าวันแต่ก็อยู่ต่อค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ตอนแรกก็อยากจะไปวัดป่าแต่ด้วยที่ทางวัดบวรน่ะมีพระหลายท่านมีกิจเยอะคือคือพอเป็นพระใหม่ก็ต้องไปส่งเองถึงถึงวัดป่าที่จะไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
เห็นตอนแรกมินก็ตกใจทั้งครอบครัวเลยเพราะว่ามอสแบบมาบอกแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย
อืม อืม
ใช่ค่ะก็คือเป็นช่วงที่แกร็บเขาว่างงานเขาก็แบบ
อืม
บวชก็คือบวชเลยแล้วก็เป็นคณะที่
อืม
เขาก็ได้พี่ผาค่ะที่ที่เคยบวชคณะนี้แบบว่าเป็นเป็นรุ่นพี่ที่แบบแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า แนะนำอืม
ซึ่งอันนี้คือเป็นความ เราเห็นน้องห่มผ้าเหลืองเอาไว้
โอ้คุณแม่น้ำตาไหลเลยรวมถึงเราด้วยแบบตอนขอขมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือเหมือนแบบพอเราอยู่ในบ้านที่แบบมีแต่ผู้ชายเยอะๆอ่ะเราจะไม่เราจะแบบมองข้ามอะไรกันไปว่าเออเด็กผู้ชายเขาก็คือเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะมีรายละเอียดน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีข่าวมาว่าพี่แมทกับพี่ส่งเขาจะแต่งแต่งงานกัน แต่ฟ้าแลบ
ไม่ จริงเหรอ
อืม
ไม่ทราบเลยจริงๆ <laughs> ไม่รู้ ไม่ได้โกหกนะแต่แบบไม่มีใครเคยบอกเราเลยอ่ะ
เออ เออได้เจอเขาคู่นี้ล่าสุดเมื่อไหร่ฮะ
ก็แก๊งเฟอร์บี้อะค่ะ
เหรอตอนนั้นเลย
ใช่ที่ไปเอ่อภูเก็ต
ที่รวมตัวกันเออ
ที่ได้เจอด้วยกัน
โอ้ก็แสดงว่าก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันบ่อย
คือต้องบอกว่าพี่น้องบ้านนี้เขาไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันน่ะ
อืม
คนนึงไปเขาใหญ่คนนึงอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแล้วพี่ยิ่งพี่สงกรานต์อ่ะเขาโตเมืองนอกพี่ผาจะสนิทกับพี่สาวซะมากกว่าก็เลยจะรู้เรื่องพี่สาวมากกว่าเรื่องของพี่ชาย
อืม อ่า อืม
อืมเราก็เออ
ถ้าเกิดเขามีข่าวดีจริงๆเรายังไงครับพี่
ก็ต้องแล้วแต่เขาถ้าเขา happy ใช่ไหมคะก็ก็เป็นเรื่องของเขา
เออ แต่ถ้ามีข่าวดีจริงเราไม่ตกใจไหมคะ
ก็ตกใจตอนเนี้ยแหละ <laughs> ยังหรอกมั้ง
ยังเหรอเนาะ
แต่หน้ามินนะ
เออ ฮะไม่เอาแซงได้ไม่ติดค่ะ
เออ
จะเป็นคู่มิ้นท์เปล่าข่าวลือนั้น
ยังยังยัง
เออ คู่เราไม่ใส่ฟ้าแลบเนาะ
ไม่แน่นอนค่ะจะต้องมีการบอกกล่าวกันก่อน
เออต้องมีเซอร์ไพรส์ให้เราก่อน
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเขาเจอเซอร์ไพรส์กว่านะ
แล้วแล้วเรามีมีได้คุยกับแมทไหม
ไม่ได้คุยเลยค่ะคือไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวกันอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือ
อืม
ตอนเขาเริ่มรู้จักกันเราก็ไม่ได้รู้เรื่องยันตอนนี้ทุกวันนี้ก็ไม่เคยคุยว่า
อืม
เป็นยังไงอืม
อืมอืมอืม
ก็แล้วแต่เขาแหละ
แล้วแต่เขาใช
แต่คาดว่าน่าจะไม่มีเรื่องช็อก
่
เออเออ
หรือให้ตกใจ
ก็จะช็อกไปพร้อมๆกัน
ถ้าช็อกก็ช็อกพร้อมกัน
<laughs> ช็อกก็ช็อกพร้อมกันแน่นอนค่ะ